ให้นางหวนให้ส่งคืน อย่ารอสาย เอาเจ้าอาจารย์นักดนตรีมาที่นี่ เอา สวัสดีครับ สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจและฉันมอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ เกียรติถึงเธอละไม่มีวันเลย กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคนเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจ เบาๆเมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนไป ใกล้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นางจำนงเชื้อชายได้ถือดอกไม้ละไม้สู่นางคิดบางครั้งเหล่านางคุยกันเคยเอาหัวหนุนตากละผักกระพิงนิ่งลังนางจำได้เด้อว่าลืมละบอซาถูเด้อคิดพอวันนั้นเนี่ยใครหัวใจที่บอกให้นางกุหลาบสีแดงมันรักว่าอะไรทาง ดวงจิตละของพี่สบายอ่ะดวงจิตละของพี่สบายที่เป็นกระต่ายไหมฉันก็ยอมซ้อมบัดดังนี้สิล้นบัดใดสิล้นละจงจำบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงพื้น ดิน ให้สิ้นชีวิตขอคอยต่อไปอ้าวแม้มันจะไม่ได้ซึ่งความหวังอ้าว กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟังวันนี้เขาช่างเจ้าจงเทินมาก เฮือนมามันละเฮือนละสันบนเก่าเฮือนมามันละเฮือนละสันบนเก่าขึ้นมันน่าเจ้าละขึ้นเจ้าอย่ารอให้คิดพ่อละคนนั้นส่งเด้อนั่งให้คิดพ่อละคนนั้นส่งเด้อนั่งขันฉมังเงินให้ส่งขึ้นเด้อน้อง ให้ส่งขึ้นเด้อนางน้องเออ อ้าวอดีตรักมักสาพูดต่อกันเลยครับอาจารย์ดนตรี ชัดช้า เธออยู่บ้านหลังโตอันโออาฉันนอนหน้าบ้านเรือนเหมือนหลังโน เธอร่ำเรียนภาคเพียรได้เป็นครูช่างหดหัวเศร้ามองเสียจริงเรา เธอไปเรียนฉันไปหน้ามันน่าเศร้า ต่างวันเรานับวันต่างห่างสักสีอนาคตของน้องต้องพูดทีส่วนตัวพี่มองมนจนทำนาเหลือใจลา ใจลายน้องโดดผู้มาน้ำตาไหลยาวคิดเห็นเขาแต่กี่เขาเล่นห่วมกันต่อไอ้นั่นเรียนอยู่ปสามส่วนว่าครูคนงามอยู่ปสองเด้อน้องสองเฮาเอานำกันคักแน่ว่าลืมกันคักแน่คำมันลันความปีน้ำท่วมน้องยังขี่หลังใช่ปได้บายปริญญาสร้างลืมนางน้องนั่งมองละแม่พินคนใหม่น้ำตาพี่ไหลอาบลงใบ นะอย่าไปโทษบุญวาสนาเรามันเอกาสวรรค์น้องเยาทองจ้า ขอมองละให้เต็มตาหน่อยถึงแม้นบุญน้อยก็ยังคอยเลี้ยวแลได้เวลาต้องไปบ้านคันแหทำมาแบกแหลงน้ำตามเคยโอ้เฮ้ยอย่าไปหวังเขาเลยเขามันใช่ได้ค่ะเขาอีขาตำต้อยบอกค่อยได้โคงล้อเลียบลงไปตามท้องหากินใจทวินสาวผู้สีซ้ำใดเด้นี่ดำที่ลีชาวนาคือพี่ไอายคิดเห็นแล้วแต่กี้ยังมีน้องอยู่น้ำคิดอำลำน้ำตั้งแต่ตอนเด็กตอนเดียวยังเล็กพี่ว่าเรื่องนางนอง สองเงาเอาน้ำกันออมอ้อมปีนกับปอบกันแย่อยู่พ้นแต่ลอเทียงนกอีเอียงมันเคียงหัวจูจีหักกันมาหลายปีพี่บ่มีวันเกินลงเอือนละเพื่อนชวนโดนดีมาข้างหลายเด็กผู้สวยเก่งเลยคุณชาวนาได้แต่มองเฉยๆใจคิดยากกบเคยไม่กล้าเอ่ยว่าจา ชาวนาย่างเราเฝ้าแอบคนรักเพื่อเจ็บแสบไม่แน่เสียตายนับวันคงได้แต่มันหมายเห็นกูโดนกายไปสอนนักเรียนเรียนหลายมืออยากไปเรียนหนังสือน้ำน้องคือเก่าแนวหักบ่กล้าเว้าเท่านั้นตำสุนใจว่าอุ่นแก้มสุดหุ่นมองหาวาสนาชาวนา เสียสัมพอนอเพียงนี้เออ เออ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับเชฟ บิ๊กป้อมครับ
ใส่ละ
อยู่ทางนี้
เอา เอาดิบเซฟบิ๊กป้อมมานี่
นี่คือเชฟหมายเลขหนึ่งแห่งประเทศไทย
เอา
ชิมอาหารที่ไหนไม่เคยพลาด เรื่องอาหารต้องยกให้ อะไร
อันนี้บทเซฟบิ๊กป้อม
บิ๊กป้อม
ทำไมป้าป้อมเปลี่ยนไปจ้า
เราลดน้ำหนักไง
เอาป้าป้อมผมสั้นด้วยดู
ไปครับคุณคุณไปเลยเดี๋ยวนี้
อ๋อ
คุณมีหน้าที่ทำอาหาร คุณจะมาซอล่อเซเล่
ลดน้ำหนักเอาแสดงว่าป้าป้อมอันกินกาแฟอะไรฮิโรกิอะไรนะ
เอา กาแฟนาริตะ
อ๋อ
จะมาฮิโรกิอหย่างอยู่นี่
อ๋อกาแฟนาริตา เอาบอก
พิธีกรฮะ
ครับผม
การให้เกียรติการทำอาหารเอามาลัยเอาเงินออก
อ่า
อ๋อครับ
เงินมีเชื้อโรค
แล้วเอามา
พี่อ่ะจะว่าเขาพูดไหนดีเอาออกได้จักไหนดี
ติดแบคที ใคร
แม่พญา
แม่พญา
อ๋อ
เออ
เออได้ให้โอกาส วันนี้เรามีเวลาทำอาหารแค่
ห้านาทีครับ
ห้านาทีคุณจะต้องทำอาหารรสชาติที่ถูกปากเชฟ
อ่า
ถ้าคุณทำไม่แซ่บ
อืม
แสดงว่าคุณไม่ผ่านในค่ำคืนนี้
อืม
วัตถุดิบของคุณวันนี้มีอะไรบ้างบอกเชฟสิ
ก็จะมีพาพายาพาพายา พาพายาไหม
ตอนแรกถ้าไม่บอกว่าเป็นอีสานพาสวบนึกว่าอาจารย์แมนมาเอง
เอา ก้มลง ขอที่ซักไล่ให้
กูตกใจหมด สรุปรับเชิญอาจารย์แมนหรืออีสานพาสวบ
เอากันนี้เดี๋ยวตัวบ้าคนหนึ่งเดี๋ยวสองคนเนาะ
แล้วทำไมขึ้นร้องเพลงไม่ใส่รองเท้าเมื่อกี้นี้
อ๋อพอดีมันจะออกวาดออกศิลเดี๋ยวเกิดมันจะพลิก หัว
อ่ะ
หัวดวนมาแล้วก็ยากอีกนะ
จับเวลา จับเวลาใช่ไหมฮะ
เอาเลยตี
ใช่ครับผม
วัตถุดิบของคุณมีอะไรบ้างคุณนำเสนอก่อน
วันนี้วัตถุดิบของเรานะครับหลักๆเลยก็จะมีมะละกอนะครับผมบักฮงพี่น้อง ฝันมาแล้วก็มีโอ้ยมุนมีตีแหลกผู้ใดฝันนี่
เนี่ยคุณใช้มือจับเหรอการโอ้ยไม่ผ่านแล้วแค่เอามือจับก็ไม่ผ่านแล้ว
อันนี้มือเราล้างสะอาดแล้วจ้า
เหรอ
ใช่มือเราไม่ได้สกปรกนะถ้าใส่ถุงมือมันมีสารฟอสฟอรัส
มาอย่ามาต่อปากต่อคำเชฟอยู่นี่ไม่ใช่ทุระทุลัง
เอาเชฟก็ไม่อย่าซ่อเยอะสิ
เอาจับเวลาเริ่มในละพิธีกร
ได้ครับพอพร้อมไหมครับ
อันเดี๋ยวแล้วผมต้องพูดไหม
พูดว่าอะไร
ต้องใช้สองมือหรือมือเดียว
สองมือไปเลย
มือเหี่ยออกมากเลย
อ่า
โอ้ยแล้วก็มากำให้เชฟกินเหรอ
เออได้
ระเบิงขี้ไข่มือแตกเลือดๆอยู่นะฮะน่ะ
เออแสบแสบไปจะว่ากันเออ
วันนี้วันนี้ขอสัมภาษณ์นิดหนึ่งครับวันนี้เราจะทำเมนูอะไรครับ
อ่าอ่า papaya salad
พาพยาสลัด
พะพยาสลัด
yes papaya salad and and อะไรเนี่ย and fish tank
ฮะ
ฟิชแห้ง
fish tank
ฟิชแห้งคืออะไร
yes น่าจะเป็น fish ขาวมน
ปลาแห้งเตะ
ใช่ fish ขาวมน
อ่ะ ได้เวลาหรือยังฮะต้องจับเวลาหน่อยเวลาคุณจะมากินเวลาคุณอย่างนี้ไม่ได้
โอเคได้ครับ
แล้วเราต้องยำเองเลยเหรอ
ยำเองอันนี้ไม่ให้นะเชฟไม่ให้ผ่านต้องยำเองทุกอย่างใครยำมานี่
เออ
ไม่รู้
งูเรื่องงูเล่าอย่างเอาออกไปเชฟไม่ให้ยำ
ไล่ออกเลย
ยำเอง
เออ
ห้ามขูดด้วยนะห้ามใช้เทคนิคโกง
ทำไม
ไป
อ่า
ทำไมช้อนคุณสกปรกจังเลย
โอ้ย
ต้องคอยบอก
หนาบ่หนาเรื่องมากเร็วๆ
<laughs> เอาเอาเอาไม่ไป
อ่ะ โอเคครับและคุณจะมีเวลาในการทำอาหารเมนูนี้เพียงห้านาทีถ้าคุณพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่งไปครับ อีหลีบอกครับอีหลีครับพยาบาล ขอขอขอฝ่ายพยาบาลด้วยนะครับ
เดี๋ยว หน่วยพยาบาลมาด่วน หน่วย
หน่วยพยาบาลหน่วยพยาบาลอยู่ไหนครับโอ้โอ
หน่วยพยาบาลทิชชู่ด่วนเร็วๆ อะไรมึงอยากฟอนไหลมึงน้ำตาไม่เทียไหลอ่ะ
กดกดไว้ก่อนครับ โอ้โห สปิริตเชฟแบบสุดยอดมาก
สปีดิตขนาดนิ้วขาดไปนิ้วหนึ่งแล้วยังได้อยู่
ให้ให้ผมช่วยไหมผมช่วยผมช่วย
โอ้ยนอบันนี้นอกูนอปะเดียก
เป่าด้วยครับเป่าด้วยเป่าด้วย
เร็ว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 
โอ้
ว้าย
หนึ่งนาทีนะครับอีกหนึ่งนาที โอ้มีการเช็ดจานนะครับให้ถูกหลักอนามัย
เร็วๆสี่สิบวิสุดท้าย โอ้โหสปีดิตนิ้วขาดไปหนึ่งนิ้ว
เอาคุณ มีการจัดจานด้วยครับ
สามสิบวิสุดท้าย ยี่สิบวิสุดท้าย
และอีกสิบวิ มีเวลาเหลือครับรำได้สวยๆครับ
หกวิสุดท้าย
หก ห้าสี่สามสองหนึ่งและหมดเวลาครับ อ่า อาหารครั้งนี้มีการนองเลือด รู้สึกอย่างไรบ้างครับ
นี่แหละครับมันเผ็ดซ่า
มันเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ฮะ
มันเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
กูไม่เคยแบบที่แบบนี้มาก่อนเลย
วัน วันนี้แสดงจริงสมจริง เลียดออกอีก วันนี้เชฟจะขออนุญาตชิมฝีมือ
เข้าเลิกด้วยนะ
เขารู้ด้วยเหรอแอดมินต่อเลยไหม เดี๋ยวขอนแก่นลำ
ผู้ใดฝนมีด ทีมงานผู้ใดฝนมีดมานี่
บอเพิ่งซื้อมาวันนี้เลย
โอ้สมพอ
อ่ะเชฟขออนุญาตชิมก่อนนะฮะ
อันนี้ present นะครับ อันนี้จะเป็นอ่า อาม่าคอย
เออ
อันนี้จะเป็นแคฟหมูโตเกียว
ครับ ครับ
แล้วอันนี้จะเป็นอ่า fish คามอน
คามอน
กรอบนะครับเอาไปแบบ
ครับ
sear เรียบร้อยแล้ว อันนี้ noodle
Noodles
yes แล้วก็อ่า featuring and อ่าสลัด papaya
เชฟขอถามคำหนึ่งได้ไหม
ฮะ
ทำไมตำบักหุ่งมันเป็นสีแดงๆเต็มนี้เลย
อ๋อ อันนี้ตำบักหุ่งอ่าน้ำตก
น้ำตก
ใช่
เชฟจะปลอดภัยใช่ไหม
ปลอดภัย เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเขาก็ใส่เลียด
อ๋อโอเค
อันนี้ก็คือตำบักหุ่งน้ำตก
เชฟขออนุญาตกินแล้วกันนะ
กินไปโหลดตรวจสุขภาพแล้วจ้า อันแต่ว่ามันสีแสบเปล่า อีหลีนะ คอยกระจาดเจ้าเพชรอยู่เด้ แต่ว่าปลาแดกหอมหอม สิริพรบอโอ้ย
ว้าย รถสิเบอร์เด็กจังเชียร์ดอก
เอาซิมซะ แสบบอ
เชฟให้ผ่านครับ
เอาผ่านเหรอ เผ็ดไหมอ่ะ เผ็ดเผ็ดว่ายังไงเป็นเป็นมี texture อะไรที่แบบไปอยู่ที่แบบเหงือกไก่
เข้มข้น มีกลิ่นคาวนิดๆอืม เหมือนมีหนังติดมาด้วย
ใช่
มีเล็บด้วย
ปลาร้ามันจะแตกไปเหงือกไก่ใช่ไหม
ใช่
เออแล้วก็โค้งมาใช่ไหม
ใช่
ปลายลิ้นลิดๆเผ็ดบอ
ใช่ เผ็ดพอดี
อ๋อเผ็ดพอดีบอ
นัวลึก
อืมเผ็ดเยอะ
แต่ว่ารู้สึกว่าผงชูรสน่าจะครึ่งกระปุกไปเมื่อกี้นี้
เขาบอกเอิญมาผลสู้รสผงนัวครับผม ผงนัวเขาไว้ใส่
ขอเสียงปรบมือให้อีสานพาสวบฮะ
ขอบคุณครับ
ป้าดมือนี่อายข่อยทุ่มเทแห้ง
อิหลีได้ดิ
เป็นครั้งแรก
เต็มที่มากๆเลยนะฮะ
เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะฮะไปออกรายการทั่วประเทศไทยมาไม่เคยมีบาดมือใช่ไหม
ไม่เคยอันนี้อันแรกเลย
ไปออกรายการช่องสามช่องเจ็ดช่องแปดช่องเวิร์กพอยต์ก็ไม่เคยมีดบาดมือมาออกอันแรกกะของน้องซ่าจะจะว่ามีดปาดนิ้วไปเครื่องนึง
แมน
เดี๋ยวต้อง admit ขอรถพยาบาลส่งโรงพยาบาลด่วนด้วยนะฮะหลังจากจบรายการ นะโอเค
เพราะว่าอาจจะไม่ได้อยู่จบแล้วเพราะเป็นเงียบก่อน
ไปหยิบก่อน
อ่าวันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะครับ
ฝากผลงานแน่
เอาฝากผลงานกับผมมีอย่างไรครับฝากร้านอาหารนะครับอีสานพาสวบทางแพร่กษาสมุทรปราการกันแล้วกันนะครับอ่า
เดี๋ยวเจอแน่นอนกับทีมงานโตเกียวมิวสิกไปบุกร้านอาหารพี่อีทชำนาญอีสานพาสัวบ
ใช่ เชิญได้คร บ อืม
และแฟนเพจของเรามีชื่อว่า
อีสานพาสวบ
และน้ำปลาร้าที่คิดว่าอร่อยที่สุดในประเทศไทยณตอนนี้คือน้ำปลาร้า
เอามันก็มาถามเนาะ
เอา
สปอน